สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า มาฝากกันค่ะ มาแล้วนะคะสำหรับแนวทางหวยลาววันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าแนวทางของเราได้ให้เข้าเป้ามาหลายงวดแล้วนะคะ งวดวันพุธที่ผ่านมานะคะ ให้เข้าเต็มๆเลยนะคะ กับเลข เจ็ดสองสองเจ็ด นั่นเองนะคะสำหรับท่านใดที่ถูกรางวัลกับแนวทางของเราต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และเรานะคะก็ยังมีกลุ่มแนวทางเลขเด็ดเลขดังนะคะ หรือว่ากลุ่ม วี ไอ พี นั่นเองนะคะ ก็เรามีแนวทางเด็ดๆมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทุกวันก่อนใครเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และวันนี้ก็เช่นเคยนะคะ เรามีแนวทางเด็ดๆมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแบบฟรีๆนะคะ จะมีเลขอะไรกันบ้าง เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เลขตารางมีหมายเลข สาม สอง ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด ค่ะเด่นหมายเลขสาม รองหมายเลขแปด จับคู่สองตัวเด่นมีหมายเลข สามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามแปด แปดศูนย์ แปดเก้า แปดห้า แปดเจ็ด ค่ะ จับคู่สามตัวเด่นมีหมายเลข สามสองศูนย์ สามสี่แปด แปดสี่เจ็ด แปดแปดเจ็ด ค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ สามารถนำเลขที่ชอบในตารางมาจับคู่วินกันได้เลยนะคะ หรือว่าจะเลือกเลขเน้นนะคะ ที่เราได้เน้นไว้ให้คุณผู้ชมแล้วนะคะนำไปเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะคะ แนวทางอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง ทางนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ และขอย้ำอีกครั้งนะคะ ว่าทั้งหมดนี้เป็นแค่แนวทางจากการวิเคราะห์หวยลาวพัฒนา ที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟัง เพื่อนำไปพิจารณา ยังไงขอให้ทุกคนมีสติในการเลือกซื้อกันด้วยนะคะ และท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจเข้าร่วมกลุ่ม วี ไอ พี หรือว่ากลุ่มแนวทางและเด็ดเลขดังนะคะ สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เรามีแนวทางเด็ดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหวยรัฐบาลนะคะ หวยลาว หวยมาเลหวยหุ้นนะคะ หวยฮานอย เรามีครบจบที่เดียวเลยนะคะ ขอย้ำอีกครั้งว่าเข้ากลุ่มฟรีนะคะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ แนวทางเด็ดๆจากพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ